ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน อี พี หนึ่งพันสองร้อยหกสิบสี่ ตอน หลวงปู่สวงดลใจให้ไปกราบ ทุกคนที่เกิดมาในโลกใบนี้ ล้วนแล้วแต่เปรียบเสมือนดังตัวละครของพระผู้เป็นเจ้าซึ่งแต่ละคนต่างก็มีแนวทางการดำเนินชีวิตการเป็นอยู่ที่คละเคล้ากันไป มีทั้งสุขมีทั้งทุกข์ปะปนกันไปตราบใดที่โลกใบนี้ยังมีบวก ยังมีลบสิ่งเดียวที่เราทุกคนควรจะทำก็คือ การมุ่งมั่นทำแต่ความดี วันนี้ท่านยังไม่เห็นแต่อนาคตอันใกล้นี้ท่านจะสมหวังหากท่านปฏิบัติ และมีความศรัทธาเหมือนดังน้องหนิงคุณธัญพรคำพิบาลที่ได้พบเจอกับปาฏิหาริย์ของหลวงปู่สวง จนกระทั่งเธอต้องยอมเชื่อและศรัทธาหลวงปู่สวงจนหมดหัวใจ
ก็สวัสดีค่ะหนิงนะคะธัญพรคำพิบาล คือจะมาเล่าถึงบารมีขององค์หลวงปู่ที่ได้แสดงปาฏิหาริย์ให้เราเห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะจนเกิดความศรัทธา
หลวงปู่หลวงพ่อมากมาย ที่เธอได้ทำการบนบานศาลกล่าว แต่ชื่อของหลวงปู่สวง ก็ผุดขึ้นมาในความคิดของเธอ
ตอนแรกหนูไม่ได้ไม่ได้เจออะไรค่ะคือแบบว่าแฟนเขาก็จะเป็นเป็นเป็นสายนี้อยู่แล้วแล้วทีนี้เขาก็เลยแบบเหมือนเราเจอช่วงโควิดมารอบแรกรอบสองแล้วมารอบสามหนูอะเข้างานไม่ได้ แล้วเหมือนแบบเราก็ทุกข์ใจเรื่องค่าใช้จ่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่พอมีความทุกข์มา <laughs> ทำมันก็เริ่มจะเกิดแล้วหนูก็เลยแบบ เออเราไปขอพร คือไปหลายที่ค่ะพี่แต่ว่าหนูก็เพิ่งจะเจอกับตัวครั้งนี้ที่หนูขอกับทางหลวงปู่สวงคือหนูขอมาทุกที่แต่หนูไม่เคยประสบความสำเร็จหนูไม่รู้ว่าบุญวาสนาหนูไม่ถึงหรือยังไงแต่กับหลวงปู่หนูหนูแค่เอ่ยชื่อท่านแล้วแบบหนูหนูก็รู้สึกแบบอยากไปกราบไหว้ท่านเนี้ยค่ะหนูก็ไป แต่แต่ว่าที่ศรีสะเกษน่ะอยากไปแต่มันไกลหนูว่ารถหนูไม่ดี หนูก็เลยไปที่ปทุมธานีก่อนนะคะคือมันใกล้ๆเนาะ
รู้แต่เพียงว่าที่ใกล้ที่สุดก็คือปทุมธานี ประจวบกับในตอนนั้น เธอมีเงินทองจำกัด สภาพรถก็ไม่ดี จะเดินทางไปศรีสะเกษก็กลัวว่าจะไม่ถึง เธอกับแฟนเลยตัดสินใจ ขับรถมุ่งหน้ามาที่วัดเทพสรธรรมาราม
หนูหนูไปอ่ะ ก็ไปแบบทุลักทุเลนะพี่คือค่าน้ำมันอะไรก็แบบเจียดเจียดไปอะค่ะคือแบบไปแบบอดอดอยากๆมากเลยนะวันนั้นหนูไปแบบค่าน้ำมันก็จะพอหรือเปล่าวะเดี๋ยวขึ้นทางด่วนเสียค่าทางด่วนประมาณสองร้อยกว่าบาทไปกลับก็สี่ร้อยกว่าบาทค่าทางด่วนนะคะ หนูอะไปแล้วหนูอะร้อนมากแล้วที่หนูเข้าเคยเข้าไปในคอมคอมเมนต์ใน YouTube ของพี่อูนะคะว่าหนูอะไปถึงอะแดดร้อนมากแล้วหนูอะไม่ได้แบบคิดอะไรนะพอลงรถไปหนูก็เลยบอกว่าร้อนมากเลยร้อนจนแบบแทบไหม้อะไรประมาณเนี้ย
ก้าวแรกที่มาถึงวัดเธอขอเป็นอันดับแรก
หนูพูดเสร็จน่ะคือแบบเมฆเมฆมาจากไหนไม่รู้อ่ะคือมาบังอ่ะมาบังแดดหมดเลยนะ แล้วแบบเหมือนมีเม็ดแบบว่าเหมือนเม็ดฝนปล่อยๆลงมาคล้ายๆน้ำมนต์ก็คืออันนี้คือด้วยความศรัทธาของเราเราก็คิดไปในทางแบบนี้
แล้วเธอก็ได้อย่างที่ขอ พร้อมกับสายฝนที่โปรยลงมาเบาๆ เหมือนหลวงปู่สวงจะประพรมน้ำมนต์ให้
แล้วทีนี้หนูก็เลยไปแบบ หนูก็เลยไปไปบูชาอ่าพานครูอะค่ะขันครูอะแล้วหนูอะเอาเงินใส่สี่สิบห้าบาทคือเขาบอกว่าใส่เท่าไหร่ก็ได้คือให้มันเยอะกว่าอายุเราอะไรประมาณเนี้ยค่ะหนูก็ให้แฟนใส่ห้าสิบหนูใส่สี่สิบห้า หนูก็แบบ คือนั่งไหว้แล้วก็ อยู่ดีๆมันเหมือนเราเราคงจะแบบว่าคือคือศรัทธาในตัวท่านจริงๆนะคะพี่ แล้วหนูอะก็ไปเสี่ยงเซียมซีขอพรท่านว่า อ่าธุรที่หนูส่งพวกยื่นธุรกรรมทางการเงินอะไรไปเงี้ยค่ะขอให้หนูอะสอ่าได้ได้ได้เงินภายในอาทิตย์นี้ได้ไหมคะหลวงปู่อะไรเงี้ยคือหนูอะจะไม่ไหวแล้วเพราะว่างานเราก็ไม่ได้เข้าทำเลยโดนเลื่อนไปหลังมิถุนาหมดเลยอะไรเงี้ยค่ะ หนูว่าไม่มีเงินหนูก็กลัวแบบเออเราจะติดแบ็คลิสต์ติดเอ่อเรื่องรถเรื่องลาอะไรเงี้ยค่ะหนูก็ขอท่าน หนูอะเสี่ยงเซียมซีได้เบอร์สี่สิบห้าตรงกับจำนวนเงินที่หนูเอาใส่ในพานครูนะคะพี่ แล้วแล้ว แล้วแล้วพอพอหนิงเดินลงมาจากจากจากตรง อ่าจากตรงที่ไหว้เสร็จใช่ไหมเดินลงมามาดูที่สมุด คือเลขสี่สิบห้าจะไม่มี
เซียมซีที่เสี่ยงได้เลข ที่ไม่มีใบทำนาย
ก็เลยถามพี่เขาเขาบอกว่าไม่มีหรอกน้องสี่สิบห้า มันมีถึงแค่เบอร์อะไรก็ประมาณยี่สิบกว่าๆหนูก็ไม่ไม่ไม่มั่นใจนะคะ ทีนี้บังเอิญแฟนก็เลยฉุกคิดขึ้นมาเขาบอกหลวงปู่ให้ปริศนาธรรมหรือเปล่าสี่บวกห้ามันเป็นเก้าประมาณเนี้ยค่ะ หนูก็เลยเออสงสัยจะใช่หนิงก็เลยว่าอย่างนี้หนิงก็ เปิดเปิดไปที่หน้าเก้าแล้วหนิงก็ได้เลข เลขหลวงปู่นะคะมันจะเป็นสามห้าสี่หนึ่งแล้วก็เก้าเจ็ด แล้วหนิงก็ซื้อกลับไปกลับมานะคะก็เลยถูกหวยแล้วก็ พอวันนั้นหนิงหนิงเอ่ยเอ่ยเอ่ยลาหลวงปู่อ่ะ พอจะกลับระยองอะค่ะ แดดก็มาเลยทีเนี้ยแดดจ้ามาเลยเหมือนกับหนูจะไปแล้วนะหลวงปู่หนูหนูลาหลวงปู่แล้วนะขอให้ลูกกลับไปด้วยความสบายใจอะไรเงี้ย ตอนนั้นหนิงขับหนิงขับรถออกมาจากวัดแล้วหนิงรู้สึกแบบโล่งอะโล่งแบบบอกไม่ถูก
ในระหว่างที่ขับรถออกมาจากวัดได้ไม่ไกลเท่าไหร่นัก ปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้นทันทีทันใด
พอหนูขับรถออกมาพ้นเขตวัดน่ะ message ในโทรศัพท์นะคะเด้งขึ้นมาเลยว่าอ่า อ่าการขออนุมัติของอ่าการขอสินเชื่อของคุณน่ะได้รับการอนุมัติน่ะหนิงแบบขนลุกเลยพี่เนี่ยยังพูดยังแบบคือเราไม่รู้ว่าใครศรัทธาแค่ไหนแต่เราแบบสุดสุดใจจริงๆเลย
นี่คือสิ่งแรกที่หลวงปู่ให้ หรือว่าจะเป็นเหตุบังเอิญ
แล้วพอมาวันวันถัดมาอีกก็ก็ถูกหวยอีกค่ะพี่
และแล้ว เธอก็สมหวังในสลากกินแบ่ง
แต่ว่าตอนที่ขอบอกปู่ไว้แล้วว่าถ้าหนูได้ได้ดังที่หนูขอหนูจะไปกราบสรีระหลวงปู่ที่ศรีสะเกษนะอะไรเงี้ยคือหนูก็คงจะมีค่าน้ำมันอะไรแล้วแหละประมาณเนี้ยค่ะ
คราวนี้ความหวังของเธอที่จะไปกราบหลวงปู่ที่ศรีสะเกษพร้อมแล้ว
แล้วหนิงก็ไปไปเมื่อวันที่ไปเมื่อวันจันทร์นะคะ คือไม่รู้ไม่รู้อะไรอ่ะอยู่ดีๆเช้ามาก็บอกแฟนว่า พี่อยากไปกราบหลวงปู่จังเลยก็ไปกันก็ไม่มีการขัดกัน ก็ก็ก็ไปเลยค่ะวันนั้นออกเดินทางจากระยองเก้าโมงหนิงเอ่อรถรถก็สภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะหนิงก็ไปที่แปดสิบเก้าสิบอย่างเงี้ยค่ะพี่ออกจากนี่เก้าโมงถึงที่นู่นทุ่มครึ่งก็ประมาณสิบสิบชั่วโมง ไปถึงตรงเห็นป้ายเห็นป้ายอ่ากระท่อมหลวงปู่นะคะ หนูยกมือไหว้นะแค่เห็นป้ายหนูยกมือไหว้แฟนบอกขนลุก
ในวันรุ่งขึ้น คุณธัญพรคำพิบาล ได้ไปกราบหลวงปู่ และลอดใต้โลงที่บรรจุสรีระของหลวงปู่ จากนั้น เธอได้พบกับสิ่งอัศจรรย์บนท้องฟ้า และที่เธอเห็นนั้นคืออะไร อิลิเมียอองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาล สัจจัง อิลิคิเป ก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวง ให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวัง ไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กัน หลวงปู่สวง อาจจะช่วยให้เขาผู้นั้น เจอหนทางออกที่ดี และประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืม กดติดตามและกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ